อันนี้บุกหวาน
จ้า
ปลูกในท่อ
ใช่
เพื่อเพื่อให้มันสูงใช่ไหม
ใช่เพื่อให้มันสูงปลูกในร่ม
อืม
เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดู เดี๋ยวน้องโก้จะมาเปิดให้ดูว่าเราใส่ท่อไว้มันจะเป็นยังไงนะคะ
อืม อืมสูงสูงเต็มที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้
ถึง
ตามสูงอยู่
ถึงถึงสองเมตรไหม
ถ้าเราใส่ท่อถึงสองเมตรเขาก็สูงได้อันนี้ก็
อ๋อแสดงว่ามันตามท่อเลยนะ
อันนี้ก็เมตร อันนี้ก็เมตรหนึ่งละ
ป๊าดขาวเลย
เข้าใส่ท่อไว้มันสีขาวจังสี
อืมอืม ขาวเลย ขาวโบ๊ะเห็นไหม
มาดูใกล้ ๆได้เลยนะคะ
อืม อ่ะตากล้องขยับเข้ามาครับ
อันนี้คือบุกหวานส่วน
อืมบุกหวาน
อุ้ยบอกว่ามีตุ่มเลยบอกโก้
อืมงามงาม
บะมีเนียนขาวเนียนเลย
อ่าไม่มีตุ่มเลย
สวยมาก
อันนี้ถ้าขี้มีอย่างบ่นี่
บ่ถึกแดด
อืม มีมูลค่าเนาะใช่ไหมครับ น้องโก้ มีมูลค่า
ใช่ค่ะ
เป็นพืชเศรษฐกิจ
ใช่
ไอไอตัวนี้ด้วยครับแม่เนี่ยที่มันอันเป็นผิวผิวอยู่เนี่ย
อันนั้นบุกคางคกพี่โก้
เนียน
อืม
พี่โก้
อันนั้น
บุก
บอกอายด้วย
คือบุกคางคก
บุกข้างคกไอที่เคยเห็นน้ำทองหน้าเฮาน่ะบ่
บุกคางคกแมน บุกน้ำปลา น้ำหน้าเฮานั่นล่ะ
นี่ คันผู้ใดคิดว่าอยู่บ้านเจ้าของมีอั่นน้ำหงน้ำหน้าต้นใหญ่ๆบ่เบิ่งอันนี้ดีๆเด้อ
สิไปกินน้ำบ่คือบ่ได้เด้ เอาไปกินดิบน้ำบ่ได้เพราะว่ามันสิมีพิษ
อืม มันมีพิษใช่ไหมครับอ่า
สิคันใช่
มีพิษอย่าไปกินมั่วนะ
แสบร้อน กินมั่วไม่ได้
เออถ้าถ้าปลูกเพราะความสวยงามอย่างนี้ปลูกได้ไหม
ได้ค่ะ
แต่ก็ไม่ควรใกล้ใช่ไหม
ปลูกโชว์ แต่เด็กไม่ควรใกล้เพราะว่าถ้าโดนยางนะมันสิคันมันสิแสบเลย
อ่า อืม ก็แสดงว่ามันมีพิษ มันมีพิษ อ่า ห้ามไปอยู่ใกล้มันดู
อะไรเธอ
ดูชัดเจนเลยนะ
ความแตกต่าง
อ่า ดูชัดเจนเลย อันนี้จะผิวเรียบ
ใช่
ผิวเรียบ อันนี้จะผิวขรุขระ
ไปแล้วเหรอ
อ่าอ่าเป็นคนกับประมาณอาบน้ำบ่ท่าครีมหรอไป
ทางตันเหรอ
ต้นนี้
ทำไมพูดว่ายากยากงั้น
เห็นบ่ อันนี้ก็คือดูแลตัวเองดีกันเป็นคนน่ะเห็นบ่ผิวเรียบเนียน
แมน
เพื่อเศรษฐกิจ
ขาว
อ่า ใครสนใจก็มาที่ฟาร์มน้องโกโก้ได้
มาในนั้นหน่อย